สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้เรามาดูเหล็กนะคะ มาดูเหล็กว่ามันถูกหรือมันแพง ก็เลยแวะตัดต้นไม้ให้น้องนะคะนี่ พ่อเติ่งว่าจะเอาไปฝากน้องดาวด้วยนะคะ พ่อเติ่งขอพรจากน้องดาวนะคะ ขอให้บ้านทิศอ้นให้เสร็จเร็วๆนะคะ น้องดาวเรามาตัดไม้นะคะ มาตัดไม้ ไม้ท่อน ตอนนี้กำลังขึ้นตัด คนตัวเล็กนะคะ ขึ้นได้เร็ว จะไปฝากน้องดาวด้วยไปฝากพี่เลิศกับแม่นิโคมาดู ไม่คือบอซอแถมมือนี้แวะตัดไม้นะคะ แวะตัดไม้เราจะเปลี่ยนสับไม้แต่ละชนิดนะคะ วันนั้นกินไม้ไม้กระรุง วันนี้ก็จะกินไม้ถ่อนโอ้ลิงว่าสันได้ยินเสียงลิงห้องว่าค่ะนี่เจี๊ยกเจี๊ยกว่าสันตัดมาต้นใหญ่เราก็ต้องมาทอนอีกให้มันเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่หกล้อหรือสิบล้อมาเข็นนะคะ เป็นรถปิกอัพเราเข็นไปยาวไม่ได้ เพราะว่าระยะทางมันไกลมาก เราต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆสั้นๆกราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะตลาดบ้านเลิศนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองทั้งปีนี้และปีหน้านะคะ กิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเก็บไม้ขึ้นรถก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อน เดี๋ยวเด็กๆจะไม่ได้กินกัน เดี๋ยวไปดูตอนที่น้องดาวกินกับน้องเลิศนะคะ นี่ไม้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะนี่พ่อใหญ่เติงเราเลี้ยงช้างง่ายตัวนี้ผลแล้วจะไปให้พ่อใหญ่ฟุกอีกละค่ะนี่ เบิ่งเด้อค่ะนี่แล้วเสียไปให้พ่อใหญ่ฟุก อันนี้พ่อฟุกนะคะอยู่ตรงนี้ โอ้เราจะเราเราเก่งไหนพุ่นอ่ะเบิ่งเรายับไปไกลๆพุ่นอึบ บื้ย นี่แบ่งแบ่งกันกินนะคะ แบ่งให้แบ่งไม้ให้พ่อฟุกกินด้วยแล้วก็จะไปฝากน้องดาวด้วยนะคะ ส่วนพ่อดอยก็อยู่ตรงนู้นนะคะนู่น เห็นตูดพ่อดอย เราไว้บนแคร่นะคะนี่ไม้กะ ส่วนเจ้าเลิศเราก็ได้กินแล้ว นี่นะคะมาถึงบ้านน้องดาวแล้วนะคะนี่เอาลงให้ พี่เดือนกินแล้วนะคะ กินไม้ ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็เอาไปให้ แม่แป้ง บำรุงลูกนะคะนี่บำรุงลูก ห่มแล้วไปผ้าห่มนั่น เอามาห่มเลยหนาว <laughs> แม่แป้งก็ได้กินแล้วนะคะแบ่งกันนะคะแบ่ง แบ่งไว้ให้น้องเลิศบ้างแล้วก็แบ่งไว้ให้ น้องดาวนะคะ เราก็จะเปลี่ยน อาหารนะคะเปลี่ยนอาหาร ไม่กระหุ้งกับมืดละค่ะ โอ้แม่แป้งแล้วกินได้ยี่บ่ไม่ใหญ่ปะนั่น โธ่พ่อใหญ่ตึง เมืองเด้อค่ะพุ่นไม่ขอนใหญ่ เมนิโคบ่มีฟันดอกฟันหลุดหมดค่ะนี่ พุ่น เฮ้ยดีใจได้กิน ได้กินไม้พ่อใหญ่เติงค่ะนี่ พ่อใหญ่เติงเอาไม้มาฝากน้องดาวค่ะนี่ลักกี้ โอ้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  ไปจะอะไรน้ำก้นเถอะ กินหญ้ามาหมดมือละค่ะนี่ก็มากินไม้ซับแน่ค่ะนี่ เป็นไม้ธรรมชาติ แซ่บบ่อ้วน หมู่เพิ่นไปบ้านมาบ่ ฮะปอน
ไม่ยังไม่กลับ
โบบ้านกลับ
น่าจะยังอีกโดนอยู่
โอ้อีกดนอยู่ เอาเอา ลักกี้เอ้ยว่าแม่นอัน พี่หลง กับอันนั้นเด้กับน้องเหลาเด้ กินแต่ใบ ลำกินทีหลัง หมู่เพิ่นไปมุยลำบ้านมาแม่นบ่ บ้านออกมาบ่ หลุยหลุย ยี่อย่าไปใกล้เขา แล้วเราจะไปหาน้องเลิศกันนะคะนี่ น้องดาวได้กินแล้ว นี่น้องเลิศเราก็ได้กินแล้วนะคะนี่ ส่วนของแม่นิโคก็ไว้ตรงที่ผูกแล้วนะคะ แล้วก็พ่อเติ่งก็ทิ้งให้พ่อฟุกด้วยนะคะ แบ่งๆกันกิน ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเก็บอย่าจนเงินไหลกองทองไหลมาทุกๆท่านเลยนะคะ กิจการการเงินการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปี นี้และปีหน้านะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ กำลังจะเอาแม่นิโคกินน้ำอาบน้ำนะคะนี่ กราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกๆท่านนะคะที่แวะตลาดบ้านเลิศนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ได้กินไม้นะคะ วันนี้เราก็จะ pre-order ต่อนะคะ pre-order ต่อ วันนี้เราจะมีแต่ผลไม้นะคะกับกล้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ